จากความสงสัยกลายเป็นความแน่นอน ในวันแรกๆโอซามาบินลาเดนได้ปฏิเสธความเกี่ยวข้อง แต่ภายในไม่กี่สัปดาห์ต่อมา มีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญ คือวิดีโอลับที่กองทัพสหรัฐค้นพบในอาคารที่อัฟกานิสถาน โดยเป็นภาพที่บินลาเดนกำลังพูดคุยกับผู้ติดตาม ช่วงเดือนธันวาคมปี 2001 ในวิดีโอนี้บินลาเดนยอมรับอย่างภาคภูมิใจว่า เขารับทราบและอนุมัติการโจมตีดังกล่าว โดยกล่าวถึงความดีใจที่จำนวนผู้เสียชีวิตเกินกว่าที่เขาคาดไว้ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2002 บินลาเดนได้ออกแถลงการณ์ที่รู้จักกันในชื่อ จดหมายถึงชาวอเมริกัน Letter to the American People ซึ่งระบุแรงจูงใจในการโจมตีอย่างชัดเจน เช่น การที่สหรัฐสนับสนุนอิสราเอล และการมีทหารสหรัฐในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งนั่นทำให้พลเมืองสหรัฐเดือดดาลโกรธเกรี้ยวมากขึ้นเป็นทวีคูณ การรวบรวมหลักฐานและคำยืนยันจากอัลกออิดะห์เอง ไม่ได้เพียงแต่ตอบคำถามว่าใครทำ แต่ยังกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ที่ทรงพลังและเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกสูญเสียและความเห็นอกเห็นใจที่ชาวสหรัฐมีต่อเหยื่อและครอบครัว ถูกเปลี่ยนเป็นความรู้สึกรักชาติอย่างแรงกล้า และก่อให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายในโลกใบนี้ การรับรู้ว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มหัวรุนแรง สร้างความรู้สึกโกรธแค้น และนำไปสู่ความเต็มใจของสาธารณชน ในการสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารในอัฟกานิสถานทันที เพื่อโค่นล้มกลุ่มตาลิบันที่ให้ที่พักพิงแก่อัลกออิดะห์